ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปแต่งหน้าสงกรานต์ประจำปีมาแล้วจ้า เหมือนเดิมปีนี้นะคะ ก็เน้นสวยถูกทน พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย นี่เสื้อพร้อมเลยนะคะ ลายดอกพร้อมไปเล่นน้ำสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะแต่งหน้าไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่งานวันเกิด เอแคร์ นะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มแต่งกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นนี่เลย รองพื้นเจ้านางนะคะ และนี่ใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองสำหรับผิวสองสีนะคะสำหรับตัวนี้หลายๆคนนะคะ ก็รู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าแบบเป็นรองพื้นงานผิวนะคะ ทาแล้วก็จะได้ผิวเรียบเนียนสวย สีเบอร์ศูนย์สองก็จะเป็นโทนเนื้อเนื้อประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเนื้อนุ่มละมุนเกลี่ยง่ายนะคะ มันจะได้งานผิวที่แบบสวยมากนะคะ ใครที่ยังไม่เคยนะคะ ต้องได้ลองนะ จะติดใจเลย เพราะว่าแบรนด์เจ้านางนี่เขาดังเรื่องแบบงานผิวอยู่แล้วนะคะ ให้การปกปิดที่ดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยวดูรอยสิวที่คางนะคะเนี่ย คือแบบปกปิดได้แบบรสมาก เกลี่ยง่าย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะคะ เป็นรองพื้นที่มีสารบำรุงนะคะ แล้วก็มีกันแดดในตัวนะคะ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกนะคะ แต่ก็ใครจะไปเล่นน้ำตอนกลางวันก็ทากันแดดนะคะ แบบฉ่ำๆเลยนะ อันนี้ทามาก่อนหน้าแล้ว แล้วก็มาลงตัวนี้เพิ่มนะคะ นี่ให้ดูชัดๆเลยนะคะ ทารองพื้นเจ้านางเจ้าใจนะคะ โอ้โห ดูสิ งานผิวสวยมากทุกคน มันแบบเนียนน่ะ เออ ทาแล้วแบบรู้เรื่องเลยนะคะ ข้างนี้ก็คือแบบผิวสด สดคือสด สิวคือสิวนะคะ นี่ <laughs> ชัดเจนเลย เราก็จะไม่ไปแบบสิวแบบนี้นะคะ เราต้องไปแบบสวยนะ อันนี้ชอบมาก มันจะได้งานผิวที่แบบว่าไม่แมทไม่ตึงจนเกินไปนะคะ มันจะมีความแบบว่าชุ่มชื้นแล้วก็ยืดหยุ่นผิวดีนะ สวยๆเลยนะคะ สำหรับอันนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ แบบซอง ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นหาซื้อง่ายมากๆเลยนะ ขั้นตอนต่อไปนะ เราก็จะมาสร้างมิติให้ใบหน้ากัน วันนี้ก็จะใช้เป็นนี้จ้ะ Shading Stick นะคะ อันนี้ใช้เป็นของ โอ ดี บี โอ มันก็จะมีทางด้านที่เป็น เอ่อ ไฮไลท์นะคะ แล้วก็ Shading มันจะเป็นเนื้อครีมนะคะ ซึ่งเนื้อครีมนี่แหละ <laughs> มันจะทำให้แบบติดทนดีนะ เราก็เอามา shading ดั้งนะคะ วาดเลยเหลาก่อน ให้ดั้งโด่งนะคะ ให้มีแบบมิติ แล้วก็กรอบหน้านะคะ ให้หน้าเราดู V shape นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะในการเกลี่ย shading นะคะ ให้มันมีความเนียนเข้ากับรองพื้นนะคะ ปั้นดั้งขึ้นมานะคะ สร้างแสงเงานะคะ ให้ดั้งเรามีความโด่งนะคะ มีมิติ ข้างกรอบหน้าด้วยนะคะ เกลี่ยๆ blend ๆให้สีมันมีความกลืนกัน แต่แบบไม่ต้องเข้ามาเยอะมากนะ ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราวาดแบบแนวแนวกรอบตอนแรกไว้นะคะ ใครที่หน้าเล็กหน้าวีอยู่แล้วนะจ๊ะ ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย คนหน้าใหญ่ขอไลท์หน้าก่อนนิดนึง แล้วก็จะใช้ฝั่งสีเนื้อสว่างนี้นะคะ แต้มไปตรงดั้งตรงนี้เลย ทำให้ดั้งพุ่งไปให้จบเลยตั้งแต่ขั้นพื้นฐานนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้แนะนำว่าให้ทำหลังจากที่เราเกลี่ยรองพื้นนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นเนื้อครีมนะคะ ถ้าเราไปทำหลังจากที่เราแบบว่าเซตแป้งไปแล้วล่ะ มันจะแบบเป็นคราบนะคะ ให้ทำตอนนี้เลย คือวันนี้เลือกใช้เป็นแบบ shading stick เพราะว่าไป test น้ำแล้วมันมีความแบบติดทนนะคะ คือถ้าเป็นแบบสีฝุ่นสีอะไรเงี้ยเวลาโดนน้ำมันอาจจะแบบไม่ทนเท่านะคะ ใครไปจมูกใหญ่นะคะ อยากให้จมูกเรียวเล็กพอเราลงไฮไลท์ไปแล้วนะคะ เราก็ มาเก็บรายละเอียดให้มันเข้มอีกทีได้นะคะ เราต้องแบบสร้างเงาเอาโด่งเท่าไหน เหลาแหลมเท่าไหนนะคะ หมอต้องจบในขั้นตอนนี้ <laughs> โอเค เอาดั้งโด่งเท่านี้พอนะคะ สำหรับตำแหน่งในการทา shading แล้วก็ไฮไลท์เนี่ยคือเหมือนกันกับเวลาที่เราทาตัวตลับเลย แต่แค่ว่าเราเปลี่ยนขั้นตอนแล้วก็เปลี่ยนเนื้อนะคะ มาทาในตอนนี้ <laughs> เราก็ใช้นิ้วเกลี่ยเอาใครไม่ถนัดก็สามารถใช้ฟองน้ำหรือว่าแปรงนะคะ ในการช่วยเหลาช่วย blend ได้นะ มาต่อในลุคของงานแก้มหวานฉ่ำของลุคในวันนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้เลือกใช้แบบ cream blush ดีกว่านะคะ มันจะมีความติดทนกว่าสีฝุ่นเนาะ วันนี้ก็จะใช้ของ บี วาย เป็น Crystal Blush ก็จะใช้คู่กับพัฟแก้มตัวนี้นะคะของ Super Mom ก็จะแปะลงไปที่ตำแหน่งใต้ตาตรงนี้นะคะ เห็นไหม สีมันจะแบบว่าเปลี่ยนนะคะ ตาม พี เอช ของผิว จากที่แบบว่ามันอยู่ในตลับมันเป็นสีใสใช่ไหม พออยู่ที่แบบผิวเราอะ เออ มันเปลี่ยนเป็นสีชมพู <laughs> น่ารักมากนะคะ ทาแทบๆเพิ่มเรื่อยๆให้มันเข้มๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงแป้งทับนะคะ มันจะได้แบบเรื่อมาจากข้างใน <laughs> เกาะผิวตลอด แล้วก็ซื้อมาตอนโปรอ่ะ เออ ราคาไม่แพงรู้สึกจะเก้าสิบเก้าเองอ่ะ สำหรับใครที่จะเอาลิปสติกมาทานะคะ ก็ให้เลือกเป็นเนื้อที่แบบว่ามีความครีมนะคะ เกลี่ยง่ายติดทนอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าใครจะเอา tint มาทาต้องเอาไปลองก่อนนะ ว่าเออมันแบบเป็นเนื้อที่แบบเกลี่ยได้หรือเปล่า เพราะว่า tint มีความติดทนก็จริง แต่ว่าบางทีมันเกลี่ยไม่ได้ พอเราแค่แบบแต้มไป สองสาม จุดอะ เออ มันเป็นวงแล้วเกลี่ยแล้วมันไม่ไปนะคะ ก็ต้องลอง test ดูก่อนอันนี้แบบเออมันเป็นเนื้อครีมนะคะ มันก็จะเกลี่ยง่าย แล้วก็เป็นสูตรติดทนนะคะ เทรนทาแก้มแบบนี้กำลังมานะคะ จุบุจิบิ ลุคในวันนี้ไม่ยากเลยทุกคนค่อยๆตามกันมานะคะ ก็จะได้งานแก้มหวานฉ่ำสดใสมาประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะว่ามันจะชมพูไปหรือเปล่านะคะ ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตบแป้งพับทับนะคะ มันก็จะแบบว่าเรื่อๆพอดี ซึ่งแป้งในวันนี้นะคะ นี่ตัวดังตัวเดิมนะคะ ตัวตำนานนะคะ แป้งพับเจ้านางนะคะ และนี่ใช้เบอร์สองนะคะ เบอร์เดียวกับรองพื้นเลย ก็จะเป็นสีโทนเนื้อประมาณนี้นะคะ เรื่องงานผิวที่แบบติดทนคุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ต้องตัวนี้เลย อันนี้จะเป็นตลับรุ่นใหม่นะคะ จะมีสองชั้นนะคะ ชั้นล่างก็จะเป็นช่องเก็บพับนะคะ ก็จะลดการสะสมของแบคทีเรียนะ วันนี้เราจะต้องการลุคที่แบบสวยแน่นติดทนนะคะ ก็จะใช้เป็นพับนะคะในการตบแป้งนะคะ ให้ทั่วๆหน้าเลยนะ ปกติจะชอบใช้แปรงในการทาแป้งนะคะ แต่ลุคในวันนี้เราต้องการความแบบว่าแน่นติดทนสวยอยู่นานนะคะ ก็ให้ใช้พับนะคะ ในการกดนะคะ แทบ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 ลงไปนะคะ ย้ำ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 นะคะ ให้มันตุ๊บตุ๊บแน่นๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวทาให้ดูก่อนครึ่งหน้านะเธอ โอ้นี่ความเนียนผ่องเด้งระดับตำนานมาแล้วจ้า ข้างนี้ทาแล้วเห็นไหมผ่องเด้งมากเวอร์นะคะ ผิวเนียนสวยเลยนะคะ ข้างนี้ยังไม่ได้ทานะคะ ก็จะมีความแบบว่าฉ่ำของรองพื้นสีแก้มที่แบบว่าเออเข้มนะคะ ข้างนี้เป็นไงเนียนไปแล้ว <laughs> พอดีเรื่อๆเบาๆนะคะ ไม่เยอะนะคะ เออ ก็เน้นแบบว่าตบให้มันแบบแน่นๆนะคะ ทุกอย่างที่เราทาไปตะกี้มันจะได้แบบว่าเกาะผิวดีนะ เนียนมากสวยมากค่ะ จากตอนแรกคือแบบที่ไม่ได้ทา <laughs> น้องสิวคนตะกี้หายไปไหนแล้วนะคะ อันนี้คือแบบเนียนมาก ฉันก็พยายามแบบว่าตบอัดนะคะให้มันแน่นๆเข้าไปกับผิวนะคะ คือพอเราทาแป้งทั่วหน้าแล้วใช่ไหมทีนี้เราก็ใช้พับเปล่านี่แหละไม่ต้องจิ้มแป้งเพิ่มแล้วนะคะ เราก็แทบแทบแทบไปเลยนะคะ ทั่วหน้าเพื่อแบบว่าเน้นย้ำให้แบบว่าแป้งมันมีความติดทนนะคะ เข้าไปกับสิ่งที่เราเซตไปตะกี้นะคะติดกับรองพื้นนั่นแหละ <laughs> มันจะได้มีความแบบว่ายึดเกาะกันนะคะ ให้หน้ามีความอยู่ทนเนาะ โอ้ทุกคน สวยเกินบรรยายจริงๆ แล้วก็ตะกี้นะคะ แก้มที่มันดูแบบว่าสีเยอะๆขนาดนี้นะคะ พอแบบว่าเออทาแป้งไปแล้วมันก็จะแบบเบาๆเรื่อๆเล็กๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าดูฉูดฉาดมากมาย แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบว่าเข้มๆนะคะ ตอนขั้นตอนแรกอะต้องลงเยอะๆนิดนึง เพราะว่าพอเวลาเราลงแป้งไปแล้วเนี่ยมันก็จะแบบบางเบาลงมานิดนึง เพราะว่าตัวเนื้อแป้งมันเป็นแป้งพับอะเนาะ มันก็จะมีความแบบว่าทึบหน่อย มันไม่ใช่แป้งโปร่งแสงนะคะ เราเลือกที่แบบว่าให้มันติดโทนนะคะ ก็เลยจะเป็นงานผิวประมาณนี้ ทาคอด้วยนะจ๊ะ อุ้ยสวยเวอร์นะคะ แล้วก็ราคาดีมากนะคะ หลักร้อยเท่านั้นหาซื้อง่ายมาก Watsons EVEANDBOY โลตัสก็มีนะคะ แล้วก็ตัวแป้งอันนี้นะคะ มีให้เลือกถึง ห้า เฉดสีเลยสำหรับสงกรานต์นี้นะคะ บอกเลยว่าคู่นี้นะคะ ต้องไปตำนะคะ สวยมากๆใช้ดีมากๆนะ ก็สงกรานต์ทุกปีอ่ะก็ตลอดนะคะ ต้องแบบมีแป้งเจ้านางติดโต๊ะตลอดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบว่าติดทนกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆเลยนะคะ มาต่อในส่วนของงานคิ้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะใช้ของอาชิต้านะคะ นี่ก็จะเป็นคิ้วเจลสูตรกันน้ำ ก็จะใช้คู่กับแปรงเขียนคิ้วนะคะ สีที่ใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ รุ่นนี้ก็คือจะมีความติดทนมาก ไปเล่นน้ำคือต้องเลือกเขียนคิ้วที่แบบติดทนนะทุกคน เพราะว่าเล่นๆไปคิ้วหายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> หายไปตรงกลางหายไปตรงหัวหน้ามันก็จะงงๆเนาะ สำหรับตัวนี้ก็ใช้อยู่แล้วนะคะ ก็รู้ว่าน้องมีความติดทนนะ ก็เลยเลือกมาแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เผื่อใครแบบว่าใช้ดินสอเขียนคิ้วแบบดินสอแล้วรู้สึกว่าเออมันยังไม่ค่อยทน เพราะว่าเล่นสงกรานต์แบบฉ่ำแบบสะใจแบบหมดวันหมดคืน <laughs> ต้องการความทนแบบขั้นสุดนะคะ ก็ให้เลือกแบบคิ้วเจลแบบนี้นะคะ มันจะแบบทนกว่าแบบฝุ่นนะคะ สีสวยเป็นธรรมชาติ เธอก็เกลี่ยให้มันเข้ากันนะคะ ใครที่มีหางคิ้วบางนะคะ หรือว่าสีชอบหลุดก่อนเพื่อนนะคะ ก็ให้เน้นระบายตรงช่วงหางคิ้วนะคะ ให้มีความเข้มกว่าหัวคิ้วนะ จะได้แบบว่าติดทนนะคะ อยู่นานๆ ก็จะมีคิ้วเป็นของตัวเองแล้วหนึ่งนะคะ ข้างนี้ยังไม่ได้เขียนวุ้นมากนะคะ มันก็จะแบบดูเบลอๆ ดูไม่ค่อยชัดนะคะ แต่พอมีคิ้วดูแบบ เออ หน้าตานะคะ มันเริ่มมาเริ่มเป็นตัวนะคะ ก็เขียนอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันทาตาต่อเลยนะคะ วันนี้เลือกใช้ของ Brow It นะคะ ก็จะเป็น อายแชโดว์แบบแท่งนะคะ เขาจะมีสองด้าน มีด้านที่เป็นเนื้อ matte นะคะ แล้วก็ด้านที่เป็นเนื้อ shimmer เดี๋ยวให้ดูสีนะ อันนี้จะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ สี Marble Pink ก็ทาไปเลยทั่วเปลือกตานะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตร matte นะคะ ติดทนกันน้ำนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยนะ ให้มันแบบว่ามีความโค้งละมุนสวยนะคะ แล้วก็วาดใต้ตาเส้นยาวแบบนี้เลย เออ แล้วก็ใช้ด้านสี shimmer นะคะ เน้นทาบริเวณกลางเปลือกตานะ ก็ระบายใต้ตานิดนึงนะคะ ข้างนี้ทาแล้วนะคะ ก็จะได้งานตาชมพูนะคะ หวานวิ้งมาประมาณนี้เลย ทีนี้รู้สึกว่ามันเบาไปนิดนึง เพราะว่างานวันนี้แบบออกกลางคืนตื้ดๆนะคะ ก็จะใช้ของเบลินดานะคะ เป็น stick อีกเช่นกัน จะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะคะ เอามาทาเพิ่มนะคะ ตรงหางตาหัวตาตรงนี้นิดนึงนะคะ จะได้แบบว่าคมชัดขึ้น แล้วก็ให้ใช้แปรงนะคะ รีบ blend สีนิดนึง เดี๋ยวมันเซ็ตตัวแล้วมันจะเป็นแบบ matte นะคะ แล้วก็จะแห้ง อ่าเราก็จะได้งานตาที่แบบดูมีมิติขึ้นมา นี่ แล้วก็ใช้แปรงหัวตัดนะคะ เอามาวาด dolly eye นิดนึง สร้าง dolly eye นะ ตาจะได้หวานๆนะคะ เบลเบล ใครชอบเบลมากนะคะ ก็วาดถุงใหญ่ๆย้อยๆ <laughs> อันนี้เอาเบลกลางนะคะ กรีดอายไลเนอร์ต่อเลยนะคะ วันนี้ก็จะใช้ของ Super Shade อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ชอบใช้มากนะคะ เพิ่งหมดไปตัวนี้ก็เขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็นสูตรติดทนกันน้ำนะคะ หัวเล็กมาก แล้วก็มีหลายเฉดสีให้เลือก บางคนชอบแบบว่าเขียน dolly eye นะ ก็เลือกเป็นเบอร์อ่อนๆนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์สีดำเลเวลสี่นะ นี่ให้ดูหัว เล็กมากนะคะ เล็กสะใจ รุ่นนี้ก็เป็นสูตรติดทนกันน้ำนะคะ test มาแล้วทนดีมาก แล้วก็ราคาดีมากนะคะ ซื้อมาตอนโปรโมชั่นนะคะ ตกแท่งละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ห้าสิบตังค์ ใครชอบอายไลเนอร์เส้นเล็กๆก็อันนี้เลย ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าต่อเลยนะคะ วันนี้ใช้ของ Kiss Me Heroine Make ตัวนี้ก็คือเป็นสูตรแบบว่าติดทนนะคะ กันน้ำกันเหงื่อเลิศมาก ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอเติมไฮไลท์นิดนึงนะคะ ก่อนจะเปียกเนี่ยก็แบบว่าเออเผื่อได้ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้น่าจะได้ดูแบบว่าวิงวิงนิดนึงนะคะ ก็จะใช้เป็นไฮไลท์ของเซซานตัวนี้นะคะ ใช้สีฝั่งนี้เลย มันจะเป็นสีแบบไฮไลท์ที่แบบนัวๆนะคะ แต้มเพิ่มตรงสันดั้งตรงนี้นะคะ ความเป็นเนื้อครีมมันก็จะติดดีประมาณนึงนะคะ แล้วก็ตรงโหนกแก้มตรงนี้นะคะ เพิ่มความฉ่ำวาวนิดนึง อืม พุ่งมากนะจุดจุดนี้นะคะ สุดท้ายนะมาต่อที่งานลิปนะคะ โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยนะคะ เอาสีอะไรดีนะ เอาแหลมสุดไปเลยไหม สีแดงนี้เนาะ วันนี้ก็จะใช้นี้จ้ะ ลิปแมทนะคะของเคตี้นะคะ รุ่นนี้ก็คือแบบติดทนกันน้ำนะคะ จูบไม่หลุดอีกต่างหากนะคะ ก็เดี๋ยวลองทาแดงก่อน ถ้ารอดก็คือรอด ถ้าไม่รอดเดี๋ยวเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูสีอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็แบบเน้นเอาโดดเด่นนะ ก็จะทาเลยนะคะ อืม สีแดงเบอร์สิบก็เด้งอยู่นะ เป็นไง หน้าผ่องขึ้นมาเลยนะคะ เนาะ สีนี้แหละ <laughs> เกลี่ยเบนให้ทั่วริมฝีปากเลยนะคะ หัวพร้อมหน้าพร้อมชุดพร้อมนะคะนี่วันนี้เป็นไงสวยสดใสมากเวอร์งานหน้าก็คือเด่นเด้งมาแต่ไกลเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลุคเล่นน้ำประจำปีนี้นะคะ สดใสมากนะเครื่องสำอางที่ใช้ในวันนี้ก็คัดมาให้แล้วสวยถูกทนดีแล้วก็หาซื้อได้ไม่ยากเนาะใครชอบลุคนี้ก็แต่งตามกันมาได้เลยจ้ะ ถึงแล้วนะคะงาน เอ เค Festival นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ต้องทำหน้าจีปากได้ปะ <laughs> เสียงวีดไว้กับตู้วูมากในงานน่าจะแบบมีกิจกรรมเยอะเลยนะก็เดี๋ยวตามเข้ามาเดี๋ยวไปดูในงานกันค่ะ อุ้ยของอ่ะ ได้ของแล้วก็ได้ขนมเต็มเลย บูธคือแบบเยอะมาก บูธก็คือเยอะมาก ผู้ชายก็คือเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูวันนี้ กล้ามคือแบบ หอมมาก หอมผู้ชาย หอมอาบน้ำอาบน้ำเมื่อกี้หอมติดมือเลย
มันเหมือนงานรวมตัวบล็อกเกอร์อ่ะบางคนยังไม่ได้เจอมาเป็นปีๆอยากได้เจอในงานเนี้ย
ใช่ไหม
ขอบคุณมากรับปริญญาก็ไปงานอะไรก็ไปหมดรักแม่มาก
ลืมเอาของขวัญมาว่ะอยู่บนรถ
ไม่เอาไม่เอาทำบุญหน้างานได้เลยทำบุญหน้างานสร้างพระอยู่ตอนนี้
แล้วมันไม่ได้เอามา
อยู่บนรถ
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ enjoy enjoy
อยู่นี่ลืมลงไปเดี๋ยวเอาไว้ให้น้องนะคะ ก็เป็น gift card เล็กๆน้อยๆนานๆทีจะได้เจอกันนะคะ ก็เดี๋ยวไว้ให้เอแคร์ งานนี้ก็คือบอกเลยว่าปีหน้านะคะ ต้องมากันเยอะๆนะเพราะว่าผู้ชายฉ่ำมากแต่ไม่เคยมาเปิดหูเปิดตา <laughs> ดูเพลินมากนะคะ ก็อันนี้ออกมาเข้าห้องน้ำแล้วก็เออถือโอกาสแบบว่าพูดอัปเดตนิดนึงนะเพราะว่าแต่งหน้ามาตั้งแต่แบบว่าช่วงเที่ยงแล้วเออตอนนี้ก็เท่าไหร่ละน่าจะสองทุ่มแล้วป่ะ เออสองทุ่มแล้วนะคะ หน้าก็ยังดีอยู่นะ แต่อันนี้เดี๋ยวกะว่าแบบรอศิลปินนะคะที่เราแบบชื่นชอบมาก็เดี๋ยวจะเข้าไปเล่นเปียกข้างในนี้ก็เดินแบบว่าโตเตะชมบรรยากาศงานก่อนสนุกมากนะคะ แล้วก็มาง่ายมากๆเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะคะ เอาหน้ามาให้ดูก่อนกลับนะคะ หลังจากที่ไปเต้นมาเหงื่อแตกด้วย แล้วก็เออมีแบบเปียกนงเปียกน้ำนะคะ ซ้อมสงกรานต์กลุ่มเนาะอ่ะให้ดูงานหน้าเป็นไง ยังอยู่ดีไหมทุกคน ผมอาจจะแบบเซิงบ้างอะไรบ้าง <laughs> แต่หน้าที่แบบมองตรงนี้มันก็แบบยังอยู่ดีไหมมันจะมีความแบบฉ่ำๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราเป็นสาวผิวผสมนะน้ำมันมันก็จะออกมาแต่แบบโดยรวมหน้ามันก็โอเคเนาะติดดีนะคะ สวยๆเลยนี่เสื้อเปียกมากเลยยังว่าขึ้นรถไปจะแบบหนาวหรือเปล่า <laughs> ลืมเอาเสื้อมาเปลี่ยน นะ เออ อ่ะ สวยๆฉ่ำๆเบอร์นี้นะคะ ใครถูกใจลุคนี้ก็ต้องแต่งตามกันมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย